อยากถามพระอาจารย์ว่าเวลาปฏิบัติเกิดเวทนาให้เอาจิตไปดูเวทนา จนกว่าเวทนาจะหายไปเองหรือคะเพราะทุกครั้งที่ผ่านมาไม่เคยเอาจิตไปจดจ่อ จนกว่าเวทนาจะหายครับก็เลยสับสนว่าเวลาเกิดเวทนาควรจะกำหนด ถ้าสายดับไม่ดูเลยมาก็มาช่างมัน เราก็ทำกำหนดของเราต่อไป มันจะหายเมื่อไหร่ก็ช่างมัน นั่นคือโยมจะรู้เรื่องอนัตตาไม่ต้องกลัวเดี๋ยวมันก็หาย เดี๋ยวมันก็ดับ โยมนั่งจนปวดสุดๆแล้วมันปวดสุดๆแล้วไอ้ที่มันปวดสุดๆเพราะ มันเรานั่งอยู่พับอย่างเงี้ยมันหักแล้วบางทีเลือดลมเราเนี่ยมันตีบตันมันก็ปวดขึ้นมาปวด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  ปวดกระดูกแทบแตกกับปวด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 ถ้าจิตเรานิ่งหรืออะไรเราฟื้นทนได้แต่ส่วนใหญ่จะทนไม่ได้ เพราะมันเป็นกังวล ใช่ไหมเป็นกังวลเนี่ยอย่างพวกเข้าฌานเนี่ยนั่งกันที 3-4 วันนั่งเป็นเดือนๆเนี่ยเข้าฌานสมาบัติ มันตัดกายออกไง เหลือแต่จิตและจิตก็ค้างอยู่อย่างนั้นเนี่ย คือไม่พยายามรับรู้อะไรเพื่อรักษาความละเอียดไว้ แล้วเราก็ถูกสอนมาตั้งแต่ รุ่นเก่าๆสอนเรื่องนี้ วิปัสสนาเพิ่งมาสอนมาไม่นานนี้เอง ดังนั้นบางทีบางพวกก็ยังติดสอนแบบนี้อยู่ แต่พระองค์ทั้งสองอย่างคือให้คลายมาพิจารณา ไอ้พิจารณานี่แหละคือวิปัสสนา บางคนก็เถียงว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนวิปัสสนาไม่มีหรอก ไอ้ตรงพิจารณาโดยโยนิโสมนสิการพิจารณาโดยแยบคายคำนี้มีไหมในพระไตรปิฎก ไปอ่านให้ดีมี ภิกษุทั้งหลายนะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเธอเห็นนั่นไหมเธอเห็นไหมนี่สอนให้พิจารณาทั้งนั้นแหละ นะ อ่านแล้วต้องเข้าใจนะพระพุทธองค์สอนพระตลอดเดินไปไหนเธอชี้โน่นชี้นี่ ยกตัวอย่างให้หมดเลยไปอ่านพระไตรปิฎก แล้วก็เข้าเนี่ย ตั้งกายตรงดำรงสติอยู่ตรงหน้า คำนี้ก็มี เราไปดูเรื่องฤทธิ์กันทั้งหมดไง เลยข้ามสาระสำคัญไป ตั้งกายตรงดำรงสติอยู่ตรงหน้า หาที่โคนไม้เรือนร้างว่างเปล่าตั้งกายตรงดำรงสติอยู่ตรงหน้า แล้วก็สอนอานาปานสติคือเริ่มต้นหายใจเข้าหายใจออก ให้จิตอยู่กับกายดูลมหายใจคือกายย่อย หายใจเข้าบัดนี้เราก็รู้ว่าบัดนี้เรากำลังหายใจเข้า ตัวรู้มาแล้ว ตัวสติมาแล้ว เราหายใจออกก็ให้รู้ว่าบัดนี้เรากำลังหายใจออก อ่านข้ามสาระสำคัญไปหมด นะ สาระสำคัญเนี่ยอยู่ในนี้หมดนะ และไม่มีพระถามนะว่าอย่างนี้ไม่มี พระก็ถามว่าก็จะมีถามเหมือนกันพระถามเพื่อ ให้พระองค์ แสดงธรรมโปรดไง นั่นแหละถามเรื่องกฎแห่งกรรมมั่งเรื่องอะไรพวกนี้หมวดธรรมมั่ง นั่นแหละพวกนี้แหละ แล้วเราอ่านแล้วเรามีความรู้สึกว่า ในสมัย 2,000 กว่าปีไม่มีเครื่องมืออะไรเลย ทำไมเก่งกันจังเก่งมากๆเอาปัญญา ที่แบบทำให้ตัวเองมีปัญญาได้ขนาดนี้เก่งมากๆอ่ะ ไม่มีเครื่องมืออะไรเลยนะ และบางคำเนี่ยพูดถึงอนาคตด้วยซ้ำอาตมาติดโยมว่าจะไปดูไปจะเอาอะไรมาเทศหรือว่าอะไร ฝัน16อย่าง พูดถึงอนาคตเลยนะ เดี๋ยวอาตมาไปค้นก่อน นะฝัน16อย่าง ทำนายอนาคตเลยนะ ทำนายถึงขั้นที่ว่า อายุยุคอะไรกะลียุคเลยอ่ะ จนมนุษย์เหลืออายุ10 ปีอ่ะ แล้วก็จะต่อไปก็จะกะลียุค นะอายุไข10 ปีนะ นั่นแหละทำนายถึงขนาดนั้นนะ